สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมนายเดชาธร จอดพิมายครับ
ผมนายธิทัศน์กรมวงศ์ครับ วันนี้นะครับเราจะพาทุกท่านนะครับ ไปพบกับหมู่บ้านงูจงอางนะครับ จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณพ่อปรางพระเมืองนะครับ เป็นประธานชมรมหมู่บ้านงูจงอางนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะมาขอสัมภาษณ์นะครับ คุณพ่อถึงความเป็นมาของสถานที่ตรงนี้นะครับ ที่ชาวบ้านนะครับได้เอางูมารวมเพื่อทำการโชว์ตรงนี้นะครับ มีประวัติความเป็นมาอย่างไรครับ
แต่ก่อนเราก็โชว์อยู่ในวัด แต่สถานที่ในวัดมันมีข้อจำกัด มากมายไม่ว่าจะเป็นกฎเถระของสมาคมของสมาคม มันไม่เหมาะสมพูดง่ายๆไม่เหมาะสมการไปโชว์การอยู่ในวัดเราเลยย้ายมาตรงนี้ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่มีที่มีนักท่องเที่ยวมาเป็นจำนวนมากแต่ละวัน และเพื่อบริการนักท่องเที่ยวมันจะมีการโชว์ การแสดงกับงูและการให้ข้อมูลเกี่ยวกับงูครับ ส่วนการแสดงของเราตั้งแต่เริ่มมาตั้งแต่ปีสามแปด ก็มีนักแสดงที่เสียชีวิตโดนงูงูจงอางกัดมาแล้วสี่คนด้วยกัน ล่าสุดปีห้าห้าครับโดนกัดบนมือ
ห้าห้า
ก็ประมาณสิบ สิบสองสิบ
สิบสองสิบสามปี
สิบสองสิบสาม
โอเคครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวก
กรงนี้ก็จะเป็นกรงเป็น เป็นกรงงูไม่มีพิษ
อันนี้งูอะไรเหรอครับ
แต่ตัวนี้เป็นงูสิง
สิง
ที่พบทุกภาคของเมืองไทย ส่วนใหญ่ถ้าแถวภาคอีสานพบเห็นเขาจะนำมาประกอบอาหาร แต่หมู่บ้านงูจงอางเลี้ยงไว้เพื่อเป็นอาหารของงูจงอาง งูจงอางคือกินงูด้วยกันเป็นอาหาร
ก็จะเป็นงูไม่มีพิษ
ใช่ครับ ใช่ครับ เราต่อไปเลยครับ กรงถัดไปก็จะเป็นพวกงูจงอาง เป็นงูที่มีพิษ
อ๋อกรงที่เขียนว่างูมีพิษนี่จะเป็นงูจงอางทั้งหมด
ใช่ใช่ครับเป็นงูจงอางครับ นี่ครับ เราจะเห็นที่เขานอนบนตอไม้ เป็นงูจงอางอีสาน เราสังเกตง่าย ถ้าเป็นงูจงอางอีสานจะออกสีดำๆ ถ้าตัวเขาจะออกสีเหลืองแบบนี้ก็คือเขาช่วงเขาพร้อมที่จะผสมพันธุ์ ก็ประมาณสักกลางเดือน เออประมาณสักกลางเดือน ประมาณสิบเจ็ดสิบแปด เราก็ จะเอาเขาผสมพันธุ์กันแล้ว เราดูสังเกตง่ายๆ เอาดูถัดต่อไปเลยครับ ตรงนี้ก็จะเป็นงูจงอางเหมือนกับตัวนี้เป็นตัวเมีย นี่ตัวผู้ ครับนี่ครับ นี่ก็จะเห็นกันทุกกรง
แล้วเวลาผสมพันธุ์นี่ก็คือจะจับเขาแล้วก็ปล่อยเขาจัดการ
ครับใช่ใช่ครับ เราเราเราต้องจับมารวมกันอยู่ในกรงเดียว แต่ทางเจ้าหน้าที่ของเราก็คอยระวัง เพราะว่างู จงอาง ถ้าผสมพันธุ์เสร็จตัวใหญ่จะกินตัวเล็ก สมมติว่าตัวเมียตัวใหญ่กว่าตัวผู้ หลังจากผสมพันธุ์เสร็จมันก็จับตัวผู้เป็นอาหาร เราต้องเวลาเขาผสมพันธุ์เสร็จเราต้องแยกกรงเลยครับ นี่คือปัญหาที่เราไม่สามารถจะขังรวมกันได้อยู่ในกรงเดียวกัน เอาถัดไปครับดูจงอางภาคใต้
อ๋อจงอางแต่ละภาคนี่แตกต่างกันเลย
ไม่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 เหมือนกันครับดูที่สี ถ้าเป็นอีสานจะออกสีดำลำถ้าภาคเหนือจะมีสีขาวแทรกตามตัวถ้าภาคใต้จะออกสีน้ำตาลแบบนี้ครับ
อ๋อจะเป็นสี
ใหญ่ ยาวแต่ความดุร้ายจะน้อยกว่างูจงอางอีสาน นี่ก็เป็นจงอางหรือภาษาถิ่นเขาเรียกว่าบ้องหลา
อ๋อบอก King Cobra นะครับภาษาอังกฤษ
ครับผม
งูจงอางของแต่ละภาคด้วยภาคไหนที่ดุร้ายที่สุดนะครับ
ใช่ใช่ อีสานครับอีสานตามที่หมู่บ้านงูเองเคยเลี้ยงมาคืออีสานดุร้ายกว่า
อีสาน
แต่แต่ จงอางภาคใต้มันจะใหญ่ใหญ่และยาว ดูไปเรื่อยๆฝั่งซ้ายก็จะเป็นจระเข้ครับ เวลาเราผสมเวลาเขาจะออกไข่เราก็จะมาไว้ตรงนี้ ยังยังมีซากไข่ให้ดูอยู่ครับที่มันฟักไม่หมด นี่จะเป็นแบบนี้ เราผสมพันธุ์เสร็จแล้วก็เวลาเขาออกไข่เรามาเอาไว้กรง
อ๋อไข่ไข่งูเขาพอออกมามันจะเป็นเหี่ยวๆแบบนั้นเหรอมันจะไม่แตกเหมือนไข่ไก่
ไม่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 แตกครับมันเป็นมันเป็นหนังไข่หนัง
ตอนนี้จะไม่มีงูเห่าแล้วใช่ไหมครับ
มีมีตัวหนึ่งอยู่อยู่อยู่ที่บนเวทีมี
หรือว่ายัง อ๋อ
ตอนนี้ก็นักแสดงเราก็พลาดโดนเป่าที่ตาตอนนี้กำลังนำนำส่งโรงพยาบาล แต่ไม่ไม่ไม่ใช่น้ำพิษแต่เป็นน้ำลาย
อืม
ก็ถ้าเรารักษาไม่ถูกต้องก็มีโอกาสตาบอดเหมือนกัน ก็จะมีไปเรื่อยๆครับทีนี้ก็จงอางจงอาง
แต่ในส่วนตรงนี้จะไม่มีงูเห่ามาชูใช่ไหมครับ
ไม่ไม่มีไม่มีครับไม่มี
เพราะว่ามันมีสิทธิ์ที่จะพ่นพิษใส่คนมารับชมได้
ใช่ใช่ครับใช่ กดได้ นี่ตัวนี้ลอกคราบใหม่ๆครับกำลังลอกคราบ ฝั่งนี้ก็จะเป็นจระเข้ประมาณสี่เอ่อประมาณสี่สิบกว่าตัว
สี่สิบตัวเลยเหรอครับ
ครับเพราะว่า ออกลูกทุกปี
ส่วนของจระเข้นี่ใช้อะไรเลี้ยงมันเหรอครับ
เป็นพวกโครงไก่ โอ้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  โอ้โอ้โอ้ น่ะมันไหนหมดล่ะ นี่ตัวผู้ หนักเกือบสี่ร้อยกิโล
จระเข้ตัวผู้กับตัวเมียอ่าอันไหนจะใหญ่กว่ากันล่ะครับ
ตัวตัวผู้จะใหญ่กว่า
ตัวผู้ใหญ่
นุ่นตัวเมีย เขากำลังหาที่วางไข่ ที่โอ้โอ้ นั่นนะเห็นเห็นตัวลูกไหมครับอยู่บนโขดหินเต็มไปหมด มันจะมีลูกอยู่สามชุด ชุดปีกายนี่ตัวเล็กๆมันก็จะแยกกันอยู่
จระเข้ต้องกี่ปีเหรอครับถึงจะตัวใหญ่ประมาณเท่าตัวเมียตัวนั้น
ตัวนี้ประมาณเกือบสี่สิบปีมา
สี่สิบปีเลยเหรอ
ใช่ใช่
นะครับวันนี้ก็ในหมู่บ้านงูจงอางนะครับเดี๋ยวเราจะพามาดูวิถีชีวิตนะครับว่า โดย ตั้งแต่ดั้งเดิมแล้วนะครับว่าเขาได้มีการเลี้ยงงูจงอางกันอย่างไรครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ
อ้าวเชิญเลยครับลุงเอาเอางูสิงมาให้กินตัวหนึ่งแล้ว
อ๋อ เพราะพวกนี้คือเขาจะกินงูสิงด้วยเอ่อก็คืองูด้วยกันเองเป็น
ครับ กินงูสิงงูสางูกินปลางูอะไร
ปกติเลย
ที่ขวางหน้ามันกินหมดไอ้อิ่มแล้วเมื่อ <laughs> ได้กินเมื่อวัน
อิ่ม อิ่มแล้วแต่อาจอยากกัดหรือเปล่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะ
แต่ยังไม่ เออ ได้หลายวันนะประมาณสิบห้าวันค่อยหิวอีก
แล้วงูพวกนี้มีปัญหาเรื่องการกินสัตว์เลี้ยงอะไรของเราไหมครับแบบถ้ามันหลุดไปได้อะไร
ไม่ไม่ครับไม่ได้กินสัตว์สัตว์ที่เราเลี้ยงจำพวกเป็ดไก่ไม่กิน
พวกเป็ดพวกไก่พวกหมาอะไรอย่างนี้ไม่โดนเอาพวกนั้นจะเป็นพวก
ไม่กินเลย
งูใหญ่เอ่อใช่ไหมครับ
อืมมันจะ มันจะหลบหลีกของมันเองเวลามันออกจาก กรงได้ มันจะไปของมันเอง มันไม่ทำไม่ไม่ทำลายจำพวกวัวควายเรานะ
เวลา
ไม่กัด
เขาเห็นสัตว์ใหญ่กว่าเขาจะกลัวครับ
อืม มันจะไม่ไม่กัดแบบนั้น ถ้าเวลาเราไป สัมผัสมัน มันตกใจมันก็ แวกขึ้นมาหาเรา มากัดเราได้
สวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็มาอยู่กับน้าสุพจน์เหลาหอมครับเป็นสมาชิกอบตของหมู่บ้านงูจงอางนะครับ ก็วันนี้เราจะมาถามประวัติความเป็นมาของสมุนไพรกับงูนะครับว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
อืม
ครับ
ที่ไปที่มานี่ถ้าถ้าจะพูดแบบ เริ่มแรกเลยนี่คือผู้เฒ่าผู้แก่สมัยก่อนนี่ คลอดลูกออกมาไม่มีการใส่ห่วงทำหมันใช่ไหม ผู้เฒ่าผู้แก่เขาคิดค้น เอาสมุนไพรไปขุดรากไม้หรือไป ปั่นเอาเปลือกไม้มาต้มมาฝนให้กิน
ครับ
นะครับลองผิดลองถูก บัดทีนี้ ที่สมัยโบราณเขาบอกว่ากินของแสลงผิด หรือผิดสำแดงใช่ไหมบางคนกินของแสลงผิดนี่บางคนไม่มีน้ำน้ำนมให้ลูก
ครับ
ดูดไม่มีน้ำนมให้ลูกกิน บางคนก็ ซีดผอม เขาก็เลยไปขุดเอารากไม้นี่มาฝน ฝนกินแล้วปรากฏว่าน้ำนมที่แห้งไปไม่มีเกิดมีน้ำนมขึ้นมา ได้มันได้ผล เออโอเคตัวนี้แล้วใช่แล้วเนาะ เขาก็เลย นำไปจำหน่าย การสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐจากองค์การบริหารส่วนจังหวัด มาสร้างอาคารเวทีมาสร้างอาคารไอ้พักนักท่องเที่ยวกรงงูเนี่ย เนี่ยเขาก็มาสร้างให้ นะครับไอ้ยาก็แปรสภาพไปด้วยไอ้ยาต้มยาฝนคนขี้เกียจต้มขี้เกียจฝนเขาก็เลยแปรสภาพเป็นพวกนี้
ก็ใช้มาเป็นพวก ยาหม่องยาทา
ใช่ครับเป็นยาทาภายนอก
ยาดม
ยาดมก็มี
เออถ้าผมขอถาม
ยาคลายเส้น
ว่าแบบชื่อหมู่บ้านเนี่ยเขาตั้งให้เป็นหมู่บ้านงูจงอางแต่แรกอยู่แล้วหรือว่า
ไม่ไม่นี่บ้านบ้านโคกสง่า
ทุกวันนี้ก็ยังใช้ชื่อเป็นบ้านโคกสง่าหรือว่า
บ้านโคกสง่าแท้เขาบอกว่าถ้าไปท่องเที่ยวเนี่ยว่าเอาหมู่บ้านงูจงอาง อย่าง
คนก็จะมาถูก
ใช่อย่างอย่างก็ตั้งประธานชมรมเนี่ยก็ ประธานชมรมหมู่บ้านงูจงอาง เพราะว่ามันมีหนึ่งเดียว นะครับ
ครับ
แต่แต่โคกสง่าก็ยังมี
ก็มีหลายที่ครับ
เออมันมีหลายที่นะครับนี่คือที่ไปที่มานะครับงูก็ เดี๋ยวนี้การเป็นอยู่คนมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหม บางคนเนี่ยเออเคยมาแล้ว ด้วยขบวนทัวร์คณะทัวร์มันก็หายไป เศรษฐกิจมันก็เปลี่ยนไปใช่ไหม
ใช่
ก็มาโควิดด้วย แหล่งท่องเที่ยวอะไรไป มันก็เปลี่ยนไป แขกก็ลดหายไปด้วยแต่ก่อนเนี่ยเอาอะไรลงขายก็ได้ขายแต่ก่อนร้านค้าพ่ออยู่อยู่ด้านใน ด้านในมันมีอยู่ไม่กี่ร้านเนี่ย มีไม่กี่ร้าน พอดีมันถ้ามีผลประโยชน์ที่ไหนมันก็มีความขัดแย้งเกิดขึ้นเนาะ บางทีเห็นกันได้มันก็เกิดอิจฉาริษยา เอาไปเอามาก็อย่างนี้ ผลประโยชน์แหล่งท่องเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าทำมีผลประโยชน์เกิดขึ้นมันมันก็จะ มีความ อิจฉาเกิดขึ้น แต่พ่อก็ยังยังยัง
ก็
บางคนเขาก็ออกไปภายนอกออกไปไองานกาชาดบ้างไปตามตลาดนัดบ้าง เดี๋ยวนี้เขาผันเข้าไปอยู่ใน บิ๊กซีโลตัสก็มีเนี่ย
ก็ไปครับเอาไปแค่แบบพวกอุปภัณฑ์ด้วย
มี ใช่แต่งูเขาเขาไม่เอาไปละ
แต่ว่าถ้าแบบมีโชว์งูก็ที่ไหนก็เอางูไปบ้าง
ไปไปมีมีครับมี อย่างงานงานกาชาดงานไหมนี่เขาก็ให้เอาไปทุกวันแสดงทุกวัน เดี๋ยวนี้เห็นเขาบอกว่าตลาดประตูน้ำที่ขอนแก่นเขาก็จะมาติดต่อเอาพวก แสดงงูหมู่บ้านงูไปแสดง
ดูน้ำต้นตาลเลย
ใช่ใช่ต้นตาลแต่ก่อนก็ไป แต่ทุกคนเนี่ยถ้าเล่นกับเขาไม่วันใดวันหนึ่งต้องโดนกัด โดนกัดก็ไอ้ว่านตัวนี้ก็ลองผิดลองถูกอะ แต่ก่อนหมอโรงพยาบาลขอนแก่นเราไม่ยอมรับเลย
ตัวนี้ก็เป็นยารักษาได้
อ่าอันนี้ปฐมพยาบาลเบื้องต้น
ต้น
สมมติว่านักแสดงเล่นงูโดนงูกัดเนี่ยเขาจะ
ว่านพญางู
เคี้ยวกิน เคี้ยวกินพอประมาณมันจะเป็นภูมิต้านทาน ที่เหลือเขาใส่โคกโขกมีมะนาวมีอะไรน้ำส้มมาคลุกกับว่านแล้วก็โปะที่บาดแผลหลังจากนั้นจะไปโรงพยาบาล ก็ตามลำดับตามขั้นตอน ครับเดี๋ยวนี้มันต้องเป็นอย่างนั้น ดูว่านเนี่ยดูภายนอกมันก็สีเหมือนกันล่ะอย่างไอ้นี้เนาะสองอย่างนี้ว่านพญางูใช่ไหม ด้านด้านในมันจะสีนี้ อันนี้พวกเป็นไซนัสเป็นภูมิแพ้ที่เขาว่าริดสีดวงจมูก ต่างไหมคนละสีนะครับ
อ๋อสีเขียว
อืม
แล้วอันนี้ล่ะ
อันนี้เป็นว่านชักมดลูกสำหรับผู้หญิง ที่คลอดลูกออกมาบางคนอยู่กรรมไม่ได้อยู่ไฟไม่ดีบางคนไม่ทำงานหนักเกินประมาณก็ไม่เป็นไร บางคนผู้หญิงไปทำงานหนัก มดลูก เอ่อไม่เข้าอูดีก็งาทำให้มดลูกเคลื่อน ทำให้ปวดหลังปวดเอวเนี่ยเนี่ย ต้ม
ใช้ตัวนี้
ใช้ตัวนี้ อย่างตัวนี้นี่เขาไปผสมกันแล้วเนี่ย มีหญ้าลีแพมีรากสามสิบว่านตัวนี้เราก็บดใส่กันแล้วเดี๋ยวนู้นผสมแล้ว แต่ที่เรายังไม่ผสมมันมีนี่ฝานตากแห้ง ก็ฝานตัวนี้แหละตากแห้ง อันนี้บดแล้ว
แปรรูปเป็นหลายอย่าง
ได้ใส่แคปซูล
เป็นน้ำผึ้งตากแห้ง
บางคนที่จะต้มเอาแบบนี้ ถ้าเอาแบบเป็นชานี่ อันนี้เราผสมกันละ รากสามสิบ ผสมเข้าไปละเนี่ยกาวเครือขาวก็ใส่เข้าไป บดใส่กันเนี่ย นะครับ เป็นชาชง ที่ผู้หญิงบางคนเขาบอกว่าไข้ทับฤดู อ่าผู้หญิงบางคนเขาบอกว่าก่อนเป็นเมนลูกปวดท้องนะเป็นไข้นี่เขาเรียกว่าไข้ทับฤดูตัวนี้โอเคเลยล่ะ
ก็ใช่ครับ
ครับ
ก็ประมาณนี้แหละ
ประมาณนี้ครับเออนี่นี่คือที่ไปที่มานะลูกนะบ้านงูจงอางยังไงก็
ก็
present ให้หน่อย